อุ้ยน่านอนอย่างเงี้ยปลุกไปนอนได้ปะ
พักได้ดิ
หน้าผาเลย โอ้ยทางนั้นโอ้ยสวยมาก
เป็นหน้าผาและภูเขาสวยมากพี่ๆนะ เสียดายที่มันสายไปแล้วทะเลหมอกไม่มีแล้วนะปกติจะมีทะเลหมอกเยอะมาก
ไม่ทักกูได้ยินเสียงมันแป๊บนึงอะเสียงเหมือนอะไรลากเท้ามาแล้ว เดินลากเท้า
คนป่าปะ
คนป่าปะ
สวัสดีครับ คุณเป็นใคร
เฮ้ยคุณป่ะเล็กทำไมมันพูดไม่จาเลยวะ เฮ้ยเขาเจ็บขาเหรอ
หายไปเลย
ขาเป็นไรอะพี่
เดินลากขา
ต้นไม้ ใช่พ่อเลี้ยงต้นไม้เหรอ เขาเจ็บขาอยู่เหรอขายังไม่หายอีกเหรอ เฮ้ยเล็กเล็กเล็กเฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับเรา3คนช่อง
พี่แฟร์พาไปเรื่อย
พี่แฟดพาไปเรื่อย
ครับผมวันนี้เรา3คนจะไปตั้งแคมป์หรือ
ปลูกเปนอน
ใช่ครับผมแล้วก็
บนยอดเขาซึ่งมีวิวที่สวยมากๆ
วันนี้ตั้งใจจะไปหาชนเผ่าหนึ่งชนเผ่าที่เราเคยเดินทางมาเจอกับเล็ก2คนต้นไม้ไม่ได้มาครั้งก่อน
ใช่
เป็นชนเผ่าที่น่ารักมากพี่อัธยาศัยดีแต่อย่างที่บอกฮะเรามาดีเขาก็ดีกลับ
ใช่
แต่ถ้าเรามาร้ายเขาก็พร้อมตอบโต้พร้อมจะ
แรกๆเหมือนจะดุๆนะแต่พอเรารู้สึกว่า เรา enjoy หรือว่าเราทำดีเขาอะเราให้ของเขาคุยกับเขาดีเขารู้สึกเขาสัมผัสได้เขารู้สึกได้
ใช่ เป็นชนเผ่าที่ค่อนข้างจะดึกดำบรรพ์ลึกลับหนึ่งชนเผ่าเลยที่เรามาเจอที่นี่แล้วก็อย่างที่บอกฮะเราไม่อยากให้ใครมารู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ไม่อยากบอกพิกัดใครเราถึงไม่อยากถ่ายตอนระหว่างทางขึ้นมา
ใช่ ใช่ ใช่
เรามาถ่ายบางช่วงบางตอนบางจุดแค่นั้นเองเส้นทางที่เราถ่ายนะทุกคนนะก็เพื่อ
ใช่
save ตัวเขาตัวเราและอย่างเราอยากให้เขาอยู่นานๆไม่อยากให้มีใครมาก่อกวนแล้วตอน
ต้องบอกว่าอยู่บนเขายอดสูงมากพี่ๆแบบ
หน้าผาเลยนะ
สูงจริงๆเลยอะวิวสวยมากๆเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหนทุกคนนะ
แต่ระหว่างทางเราคงต้องขอพักเป็นบางช่วงบางตอนบางจุดนะอย่างที่บอกฮะระยะทางมันไกลเส้นทางมันไกลเราคงจะเดินปื้ดเดียวไม่ไหวทุกคน
มัน ก็ อาจจะถึงทีก็เย็นเลย
ประมาณนั้นทุกคนนะ
นี่ก็9 โมงกว่า
โอเคทุกคนฝากพี่ FC ที่ดูคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากติดตามทีแล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้ที่สำคัญ
เพจด้วยฝากเพจกับ YouTube ด้วย V2
ใช่ผมต้นไม้ฝากให้ต้นไม้ฝากเพจให้พี่ FC ฟังหน่อย
ไปครับต้นไม้
ฝากเพจพี่แฟร์V2เลยนะครับ
แล้วก็ YouTube
YouTube
พี่แฝด V2 ให้ด้วย
พี่แฟร์ V2 ให้ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ดูคลิปก็รบกวนพี่อย่ากดข้ามโฆษณาให้เรามีแรงผลักดันให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปทุกๆวันทุก
ข้ามโฆษณา
ใช่ครับผม
คนนะ พร้อมยัง
ไป
พร้อมมาเดินทางครับผม let's go ขับไหนครับผม
ไป
ทุกคน
มาก่อน
เดินมาได้พักใหญ่ๆแล้วก็มาขอนั่งพักจุดนี้ก่อนนะเป็นจุดที่ ต้นไม้ต้นใหญ่ล้มลงมา
ต้องบอกว่าต้นไม้ไม่ได้บ่นนะแต่ผมมาบ่นนี่แหละว่าเมื่อยขาปวดน่องมากพี่ ขอนั่งพักตรงนี้ก่อนสักครู่นะพี่นะ
เพราะว่าเราเดินมาหลายกิโลมากจริงนะต้นไม้คืออยากไปเจอมากชนเผ่าที่เราพูดถึง แต่เราไม่รู้ว่าจะเจอเขาตอนไหนเพราะว่าตอนนี้เพิ่งยังไม่ถึงครึ่งทางดีมั้ง
ดูดิ ขึ้นไปเนี่ย
ขึ้นเนินไปยาวทุกคนนู่น เราขอนั่งพักนั่งคุยกับพี่ FC กินน้ำกินท่าก่อนนะทุกคนนะ
น้ำไหน น้ำไม่เหรอ
กินน้ำมันก่อน
กินน้ำมาขอน้ำหน่อยนะ
ต้นไม้เหนื่อยไหม
นี่ครับ
0.5 กว้างๆเลยทุกคน โอเคมานั่งคุยก่อนทุกคนโอ้แสงสวยมากเลยอะพวกอยู่นั้นคือแสงดีจัดเลย
เราเป็นคนมันต้องสู้นะไหนไหนก็ไม่สน
อะไรวะ
เพลง
คือถึงอะไร
อะไร ยุงกัดเหรอ
โดนก้อนหิน
เหรอ ต้องถือเพื่อน ไม่ขอน้ำหน่อย
มีน้ำต้นไม้ด้วยต้นไม้ซื้อมาให้เมื่อเช้า
แบ่งกันกินนะ ไปกินน้ำก่อน
ตาโต
เสียงน้ำก็ค่อนข้างจะเบาเพราะอยู่ห่างกับน้ำตกมากแล้วเลยนะ ก็จะเบาๆนะ
แต่ตอนอยู่น้ำตกนี่คือแบบโอ้โหชัดมากเลยนะ น้ำมันชัดมาก อืม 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 เดินมาตลอดทางอย่างภาวนาให้เจอเห็ดสักวงไม่เจอสักวงเลยพี่ ยุงเยอะนะ แต่อากาศดีนะมียุงแต่อากาศมันสดชื่นดีธรรมชาติปลอดโปร่ง
เพราะว่าทางที่เรามาทางเนี้ย เป็นทางที่อุดมสมบูรณ์ที่หนึ่งนะ
ใช่
ที่มองไปทางไหนก็เขียวขจีแล้วก็รายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ๆพี่
เถาวัลย์เยอะมากเลยดิ
ใช่ เราชอบป่ะที่นี่ชอบป่ะ เดี๋ยวเราเดินไปพักหนึ่งแล้วค่อยว่ากันว่าจะเอาไงต่อจะนัดพักไหนต่อเพราะว่า
ได้
เดินอีกชั่วโมงก็ยังไม่ถึง เราต้องหาที่นั่งพัก อย่างที่บอกฮะอาจถึงนู่นเย็นเลยหรือ เราอาจจะนอนพักแรมที่นู่นเพราะว่าเราเอาเป เอาไปชีมาพร้อมในกระเป๋านะ
อาหารเสบียงเตรียมมาแล้ว
เราอาจจะนอนพักในป่ากันเลยถ้าเราไปแล้วมันมืดแล้วเรากลับไม่ทันจริงไม่แน่ทุกคนอาจจะเห็นโมเมนต์ที่เรา ขอคนป่านอนชนเผ่าเขาทุกคนนั่นแหละไง
แต่ว่าต้องดูว่าบันทึกวิดีโออะไรได้หรือเปล่า
ไม่รู้นะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกฮะ ผมว่าพวกเขาก็รู้นะความปลอดภัยเขาต้องมาก่อนเหมือนกัน เขาต้องพยายามปกปิดตัวเองเพื่อให้ตัวเอง
ทำไมไปไร
เป็นไร
มาบอกว่าเหมือนมีตัวพวกกระแตกระรอกวิ่ง
ตกใจหมด
ไปไง
ทุกคนเดินทางกันต่อเดี๋ยวผมขอถ่ายบางเส้นทางให้พี่ดูนะ
โอ้ยุงเพียบเลย
ว่ามันลำบากแค่ไหนแต่ยุงไม่กัดนะ มันเหมือนแค่มาตอมๆมันก็ไม่กัด
ต้นไม้ ยังไม่ได้ไปน้ำเปล่า
ไปครับพี่ๆ เดินทางกันต่อทุกคนนะ ไปดูข้างหน้าจะมีอะไรสวยๆบ้างทุกคน เดี๋ยวจะเจอหน้าผาที่มันสวยมากๆผมจะให้ FC ดูนะเพราะว่าหน้าผามันสวยแค่ไหน go แล้วเดินดูเลยนะลองโดนพวกกับลุงกับดักเขานะ อึ๊บ นี่เริ่มขึ้นหน้าผาแล้วทุกคน เริ่มขึ้นทางชันสูงขึ้นแล้ว ว่า เหนื่อยยัง <laughs> เพิ่งจะมาเมื่อกี้เหนื่อยยัง ว้าว สวยมากพี่ๆ ดูที่ทางสวยมากนะ
เมื่อยขามากๆเลยพี่ เหนื่อยแต่สนุก
เฮ้ยลมพัดเย็นอะ ลมพัดโคตรเย็นเลยทุกคน เป็นไงอากาศดีนะ อุ้ยตรงข้ามแม่ลมพัดแรงมากฝั่งนู้นนะ
เสียงน้ำก็ดังเข้ามานะ เดี๋ยวข้างบนสวยกว่านี้ข้างบนจะโล่งเลยนะ ไป ต้นไม้ไหวไหม ไปครับ
ต้นไม้ไหวพวกเราไหวไหม อุ้ยเห็ดโอ้เห็ดนี้เห็ดหน่อไม้พี่มันกินได้นะทุกคนนะ ที่ผมเคย ให้ไพ่ดาวเหมือนกับแดทำเป็นกับข้าวให้กินนะอร่อยมากพี่ ว่า
ผมไม่รู้ว่าเสียงเนี่ยเสียงน้ำหรือว่าเสียงลมมัน
ดังมากอ่ะ อาจเป็นเสียงลมนะลมพัดแรง Let's go ไปกันยาวๆทุกคน อยากให้พี่ดูธรรมชาติรอบๆเราสวยมากพี่บอกเลย
โอ้โหขึ้นเพิ่มอย่างนี้ก็ไม่ขาดที่ผ่านเลย
เริ่มหอบละ ว้าว สวยจังวะ ธรรมชาติสุดๆอะทุกคน ก็ยังไงแล้ว ยังไงนะ อึ๊บ โอเค หาที่พักกันไหม ว่า ถึงไหน โอ้ไกลมาก แต่ ถึงจะผ่าก็ต้องไปต่อไหมเหรอ ยังต้องไปต่อไหมเหรอ โอเคทุกคน เรา นั่งพักก่อน ตอนนี้ถึงแค่หน้าผาแต่ยังไม่ถึงจุดหมายที่เราไปคือหมู่บ้าน ของคนป่าชนเผ่านั้น
ไปเดี๋ยวตรงนั้นผ่ากัน
ไปนั่งน้ำผากันทุกคน let's go จะได้เหรอ
มีเป็นคู่
ค่อยๆไปนะระวังล้มอ่ะ ไปต้นไม้ ค่อยๆเดินนะ ว้าว
สวยมากแก
พี่ดูเบื้องหน้าดิ ภูเขา360องศา อุ้ยน่านอนอย่างเงี้ยปลุกไปนอนได้ปะ
พักได้ดิ
หน้าผาเลย โอ้ทางหน้าโอ้สวยมาก
สวยมาก
อู้
เฮ้ยฝุ่นก็ได้
นั่งพักปลุกไปก่อนนะ
แล้วก็นู่นมันนู่นก็ได้
ทุกคน ต้องขึ้นเขาหน้าผาไปอีกกว่าถึงหมู่บ้าน
ให้แล้วเรามานี่แหละคนป่าอยู่ข้างบนนู่นน่ะออกมาทักเรา
เราขอพักก็พุกไปนอนนี้ก่อนนะทุกคนนะ ไป ต้นไม้ไหวไหม
ว่า
โหหนึ่งหล่อทุกคนขนาดขึ้นเขามาไกลต้นไม้ยังมีความหล่อทุกคนนะดูดิ ยิ่งมองยิ่งหล่อเด็กเลยทุกคนยิ่งโตยิ่งดูมีอนาคตทุกคนนะเนี่ย
มันคือ
หล่อจัดเลยทุกคน ไป ไปช่วยเพกปลุกไปนะเอา ไปกระเป๋า
มันจะวางจากต้นไหน
ไปเดียว
อ่ะ
ไปเดียว
อ่ะ
ไปเดียวเออ เออ เออ โอ้ยอยู่
ตั้งกล้องมาแล้ว
เอาไปมาต้นไม้
ขอมีดเลยขอมีด
เอา
แล้วก็จะดีนะถ้าเราพลาด ลื่นหรือว่าตกไปก็ <laughs> โอกาสที่จะรอดก็ 0.0000% นะ เป็นหน้าผาชันลงไปข้างล่างเกี่ยวกับทุกคน ก็ขอผูกไปแล้วก็นั่งพักกันก่อนเอาวิวหน้าผาเป็นที่พัก ที่แบบคือ Amazing สุดอะแล้วก็พิเศษมากๆพี่
มา
โอ
เรียบร้อยไหม้พี่
ทุกคนดูวิวดิ
ดูเปเราแล้วก็บรรยากาศด้านหน้าก็คือเป็นหน้าผาและภูเขาสวยมากพี่ๆนะ เสียดายที่มันสายไปแล้วทะเลหมอกไม่มีแล้วนะปกติจะมีทะเลหมอกเยอะมาก
ถ้ามาเช้ากว่านี้หรือว่ามาเร็วเร็วๆเลยก็จะเห็นทะเลหมอกเบื้องหน้าเราแล้วก็มันมีความสูงพอสมควรจุดนี้นะทุกคนนะ
ตอนนี้เรายังไม่เห็นว่าคนป่าจะออกมานะ
ก็รอไปก่อนทุกคนเราไม่เร่งไม่รีบพี่เราตั้งใจจะมาเยี่ยมหาเขามาอัปเดตว่าเขาเป็นไงกันบ้างแล้วก็ที่สำคัญมาสร้างมิตรไมตรีเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคนป่ากับเราคนป่าเผ่านี้เรายังไม่รู้จักเขาดีทุกอย่างนะ เราอาจจะ เรียนรู้วัฒนธรรมเขาให้เขาเรียนรู้วัฒนธรรมเราเหมือนที่เราเจอบาลูกับลาซู แต่ตอนนี้ที่ถ้ำผมไม่รู้เป็นไงบ้างนะถ้ำคนป่าเพราะว่าล่าสุดนี้ผมจัดการในทองมาแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างกลับมากันถ้ำหรือยังคนป่าที่หนีกระจายกระจายออกไปอะทุกคน ทุกคนดูวิวมุมนี้ทุกคนนะ สบายไหม
สบายมาก
สบายตอนไหน ชิวป่ะ ทั้งสองคนสบายนะ
เฮ้ยขาดป่ะ ครับเหนียว
สบายเนี่ย ใช่ไหมเปมันทนดิพี่
<laughs> ระแวงอยู่
นะอยู่ดีกลางเปเปมันแคบแล้วนะเห็นไหมสบายนะทุกคนเปแล้วน้ำหนักดีมากพี่ดิ วู้ฮู้ มองไปเป็นเบื้องหน้าเป็นภูเขาที่มันสวยมากจริงนะ ดูดีอะ ถ้ามา3คนไป3อันก็สามารถผูกไปได้3ที่นั่นอีกต้นหนึ่ง
นี่ไปนี่
ใช่4 คนก็ได้
แพง
ขอแค่มีเชือกเปที่ยาวพอ มีร่มไม้ดีนะ เฮ้ย
เสียงน้ำดังมากพี่นะ
อืม
พี่ครับไหนๆก็ผูกเปแล้วผมของงีบสักแป๊บแล้วนะ
เออกูเอาเลย
เดี๋ยว พักเอาแรงแล้วก็เดินทางก่อนนะผมรู้สึกว่าเพลียมากเลยนะ
ให้เล็กต้นไม้นอนไปก่อนนะผมจะเฝ้าเวรยามไปก่อนทุกคนนะเพื่อเราจะไม่หลับกันทุกคนนะถ้าเราหลับกันหมดก็จะเกิดปัญหาได้ ผมขอนั่งเฝ้าเวรยามเป็น คนเดียวก่อน ดูเบื้องหน้า เนี่ยมุมนี้นอนบนเปลฮะบนหน้าผาผมจะเอา 0.5 ทุกคนดู มันเห็นภูเขาข้างหน้าสวยมากพี่ สวยจริงๆนะยอมรับเลย
ยุงไม่มีนะ
เออยุงน้อยมากเลย
มันก็ว่าไม่ต้องมีพัดลมเลยแบบธรรมชาติล้วนๆนี่คือแบบว่ามันเย็นสบายเลย
เล็กได้ยินเสียงอะไรเดินปะ กูพยายามจะไม่ทักกูได้ยินเสียงมันแป๊บนึงนะเสียงเหมือนอะไรลากเท้ามาแล้ว เดินลากเท้า
คนป่าปะ
เออคนป่าปะ
ผมไม่ผ่าน เฮ้ย
อะไร
ต้นไม้ระวังต้นไม้ระวังใคร
เฮ้ยใครวะทุกคนใครยืนมองวะ พี่ใครยืนมองแล้ววะ
สวัสดีครับ คุณเป็นใคร
เฮ้ยคุณป่ะเล็ก คุณไปเนี่ย มึงคุ้นไหมกูรู้สึกมันจะเป็นใครที่กูรู้จักนะที่พวกเรารู้จักนะ เฮ้ยสวัสดีครับ ทำไมมันพูดไม่จาเลยวะ เฮ้ยเขาเจ็บขาเหรอ
หายไปเลย
ขาเป็นไรอะพี่
เดินลากข่าว
เออ เฮ้ย ต้นไม้ ต้นไม้คุ้นไหมเนี่ย
ต้นไม้ระวังระวัง
ใครไอ้พี่ เหมือนต้นไม้รู้จักเหรอต้นไม้
ต้นไม้รู้จักเหรอ
เหมือน เหมือนพ่อเลี้ยงต้นไม้เลยครับ
ฮะ
ใช่เหรอ เขาต้องไปทักเราดิ
เขามาได้ไงอ่ะเขาเดินตามเรามาเหรอ
เนี่ยเออ เดี๋ยวที่มันคือมันมา
ต้นไม้ ใช่พ่อเลี้ยงต้นไม้เหรอ เขาเจ็บขาอยู่เหรอขายังไม่หายอีกเหรอ เฮ้ยเล็กเล็กเล็กเฮ้ยต้นไม้เล็กเล็กชุดเล็กต้นไม้ลงมาต้นไม้ลงมา
เฮ้ย มึงทำอะไร
ใครวะ ไม่ใช่พ่อต้นไม้ดู เฮ้ยสมิงบอกต้นไม้สมิงเขาล้างเปล่า สมิงสิงล้างเปล่า เฮ้ยระวัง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 
ออกไป
ระวังระวังเฮ้ย
ออกไป
เฮ้ยเขาเจ็บขาเขาเจ็บขาเฮ้ย เชี่ยเล็ก เล็กตีเลยตีตี ตี ตีเล็กตี
เฮ้ย
ตีเลยตีเลย
เฮ้ย
ตี
เออ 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 ไป
ตี ตี
เออ
ตีดิ
เออ
เชี่ย
เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตี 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 ตีดิ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ตีไป เออนี่ไปนี่นี่นี่พอพอ นี่ไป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 แล้ว
ทำไมวะ นี่ก่อนนะ พ่อเลี้ยงต้นไม้ไม่ใช่เหรอ
ต้นไม้
ใช่ครับ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เหมือนซอมบี้เลยอะ
พี่โดนเหี้ยเขาทิ้งวะเนี่ยเฮ้ยขาเขายังไม่หายดีนี่ขาเป็นแผลอยู่นี่
สมิงหรือเปล่าครับ
ฮะ
สมิงหรือเปล่า ต้นไม้รู้สึกได้
เชี่ยเนี่ย
เฮ้ยตัวบอกเหมือนสมิงเลยเหมือนกันเป็นสมิงเลย ทำไมจับขาไว้ทำไมจับขาไว้
เชี่ยเนี่ยทุกคน ก็เลยขึ้นมาเนี่ยทำไมพอเลี้ยงต้นไม้เป็นอย่างเงี้ย
ทำไมเป็นงี้วะ
ทุกคน ผมรีบวางกล้องช่วยเล็กก่อนนะเมื่อกี้เขาจะทำอะไรต้นไม้แล้วก็ผมก็ปรีเข้ามาหาผมต่อ
ทำไมทับขาไว้ทับขาไว้ทับขาไว้ กูว่านะ
ทำไมอะ
สมิงครอบงำว่ะ
ทำอะไรเล็ก
ก็บอกไม่ใช่ลุงคนนั้น เหมือนพวกผีเข้าร่างอะ
เชี่ย จะมิ่งบอกเล็ก ไม่ได้นะเล็กกูว่า กูต้องจัดการไม่งั้นเขาตามพวกกูไปแล้วก็จะเกิดอันตรายกับคนอื่นด้วยเล็ก คนเกิดเรื่องใหญ่คือไม่ใช่พ่อเลี้ยงต้นไม้ตอนนี้แล้วก็เหมือนแค่เป็นร่างพ่อเลี้ยงต้นไม้แต่ เรื่อง
สิงร่างเหรอ
ของชีวิตจิต
ทำไมทำไว้ทำไว้ทำไว้ระวังระวัง
เรื่องของ วิญญาณผมไม่รู้เป็นของพ่อต้นไม้จริงหรือเปล่าทุกคน เอาไงดีอะเล็ก คนจัดการไงต่ออะ ฮะ
ให้หนูรู้ผีช่วยเหรอ
ช่วยได้เหรออาการแบบเหมือนเขาไม่เป็นเขาแล้วเหมือนแค่ร่างเขาแต่ว่าเขาไม่มีวิญญาณอยู่ในตัวแล้วเล็ก
ปิดชีพเหรอ
เอาไงดีวะ
ทำไมทำใจได้เหรอ
ต้นไม้ มันต้องทำต้นไม้ไหวไหม รับได้ไหม
เขาบอกมันจะกินมันจะหิวเขาบอก
เขาหิวที่เขาจะกินนี่เหรอเขาไม่ใช่คนแล้วอะ เอาไงดีอะทุกคน เขาตามเรามาเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  พี่ชี้ตรงเนี้ย
แรงโคตรเยอะเลย
จับไปล็อกไว้ล็อกไว้เดี๋ยวกูช่วยเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่า ล็อกไว้ล็อกไว้ เชี่ย
เฮ้ย กัดกู กัดกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงไปชีพ
เอามีดแทงมีดแทงมีดแทงเลย มีดแทง
อ๋อต้องทำอย่างนี้แล้วแม่พี่ขอโทษนะ แม่พี่ขอโทษ
แทงไปแล้ว
พี่ขอโทษพี่ต้องทำ ไม่งั้นต้นไม้ก็อาจจะไม่รอดถ้าพี่ไม่ทำ
ทุกคนแทงเขาที่ลิ้นปี่นะ
เฮ้ยต้องเจออย่างนี้วะ ต้องปิดชีพไม่ปิดชีพไม่ได้ คนมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ระหว่างทางทุกคนนะ
ไม่เป็นไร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  ไม่ทำไม่ได้มันงั้นอาการจะหนักขึ้น
พี่เราต้องจำใจปิดชีพ พ่อเลี้ยงต้นไม้ทุกคน
ไม่ร้อง
เลยพี่ขอโทษพี่น้อยพี่ขอโทษพี่ต้องทำจริง
ไม่ร้องไม่ร้อง
พี่ขอโทษ
เขาไม่อยู่แล้วเขาตายไปแล้วมันเป็นแค่ร่างที่โดนสมิงเข้า
วิญญาณสมิง
ก็คือไม่ใช่วิญญาณพ่อน้องนะ
ขอโทษจริงผมขอให้ท่านผมขอโทษผมเอาโหสิกรรมให้ผมจริงผมต้องจำเป็นต้องทำ
ไม่ร้อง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 
พี่ขอ ไม่ถ่ายแล้วพี่ผมสงสารน้องแล้วก็ตอนเนี้ย ให้น้องทำใจก่อน คือมันทำใจยากผมขอโทษน้องจริงแต่ผมต้องทำเพื่อรักษาชีวิตน้องชีวิตพวกเรา แล้วจะจัดการร่างเขาต่อเล็กเผาเลยเผาไฟ โอเค